ธุ ยะถา วาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ สาธุ สาธุครับ